สวัสดีครับ ผมออฟนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใส่ลิงก์วิดีโอ YouTube ในตัว Funnel นะครับว่า เราจะทำยังไง โอเคครับ เราไปดูกันเลย ตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ในส่วนของหน้าต่างตัว dashboard ของ Funnel นะครับผม เดี๋ยวผมจะไป add วิดีโอให้ดูกันว่าเราจะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมเข้าไปที่ตัว template ที่ผมสร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นตัว section ใหม่นะครับ ให้เห็นไปเลยว่าเราต้อง add ขั้นตอนอะไรเพิ่มไปบ้าง ผมไปที่ new section ครับ 1 คอลัมน์นะครับ ตรงนี้ add element ครับ ตัวนี้ให้ทุกท่านนะครับ เลื่อนไปที่ตัววิดีโอนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราจะได้หน้าต่างวิดีโอสำหรับใส่ขึ้นมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปเอาลิงก์จากตัว YouTube มาก่อนนะครับ โดยผมไปที่ เว็บ YouTube เลยนะกัน ตรงนี้ให้ท่านสามารถเอาวิดีโอของท่านที่มีใส่เข้าไปได้เลย โอเค ผมจะขอเลือกเป็นวิดีโอ น้องหมีนะครับ สมมติผมขายเป็น สินค้าตุ๊กตาน้องหมี โอเค ตรงนี้หลังจากที่ทุกท่านมาที่ลิงก์ YouTube นะครับ ให้เรา Copy ตัว โค้ดนะครับ จากข้างหลังเท่ากับนะครับผม สังเกตดีๆนะครับ ข้างหลังเท่ากับจะมีคำว่า e8hcc อย่างเงี้ย ผมจะ copy ลิงก์มานะครับผม โอเคครับ Copy มาเลยครับ ผมไปที่ Funnel เนาะ แล้วก็ไปที่กดตัวที่วิดีโอไปที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไป ใส่ลิงก์โอในนี้นะครับ โอเค กดปิดไปครับ เสร็จแล้วกดบันทึกทีหนึ่งครับ โอเค คราวนี้เราไปลองพรีวิวดูนะครับ เดี๋ยวลองเล่นไปดูกันเลย เราก็จะได้ เป็นลิงก์วิดีโอจาก YouTube มาง่ายนะครับผม ตามนี้เลยครับ ยังไงถ้าลองเข้าไปดูลองเข้าไปทำกันดูก็ได้นะครับผม วันนี้ผมออฟต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ